สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ดอกดินนะครับได้ปลาค้อมาจากการซิดเบ็ด มาเฮ็ดเมนูกินนะครับ ได้ปลาค้อแล้วก็มาคั่วกับคั่วหั่นบางๆแล้วมาลวกน้ำร้อนจนว่าสุกนะครับตามที่พี่น้องชอบ อยากสุกหลายสุกหน่อยก็เลือกเอา <laughs> นี่แหละครับสิมาพา เตรียม อุปกรณ์เรียบร้อย เมื่อได้ที่ตามที่เฮาต้องการแล้วครับเอามาเทใส่ ชามกะละมัง เครื่องปรุง พริกผง ข้าวคั่ว หัวหอม ผงนัวครับผงนัวบ่ต้องมึงยี่ห้อเด้อครับนี่ผงนัว นะครับไอทวนๆ เดี๋ยวเรามาปรุงรสนะครับ น้ำปลา น้ำปลาร้ามักกะใส่นะครับส่วนยี่ห้อบ่ต้องเมืองเนาะพี่น้อง <laughs> ยี่ห้อใดแซ่บหมดว่าแต่เป็นน้ำปลาร้า นี่นะครับ ใส่ข้าวคั่วเลยครับบัด ข้าวคั่วหัวหอมพริกป่นนี่นะครับเปิดฝาไว้เรียบร้อย แนวเผ็ดๆพี่น้องมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดล่ะครับ บ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลาย ข้าวคั่ว ข้าวคั่วตำเองดีครับมันจะมีความหอมแล้วก็ไม่สด ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง พริกนี่ก็ใส่ตามใจชอบครับ นี่ อยากใส่หลายใส่หน่อย รสจัดๆกัดดึกเข้าไปพี่น้อง ได้แล้ว นะครับได้พอเหมาะพอดี ตามใจพี่น้อง ปิดไปก่อนพี่น้อง ครับ ใบมะกรูดหั่นฝอย นี่ครับจัดไป ต้นหอมผักชี ใส่เข้าไปพี่น้อง ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องใส่เข้าไปเลยครับ นี่ น้ำปลา เหลือบักนาวครับ น้ำบักนาว ดึกจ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 วกเข้าไป เนี่ยนะครับ เมื่อใดที่บีบน้ำบักนาวลงไปสิเอาส้มเอา บ่ส้มก็แล้วแต่พี่น้องล่ะครับ ครับ ได้บักนาวแล้วครับ นี่ครับบักนาว บักนาวในสวน นาวอินทรีย์ จัดไปพี่น้อง งวดนะครับ อยากส้มหลายก็ใส่หลาย อยากส้มน้อยก็ใส่น้อย เอาจักสองชิ้น ผมบ่มักส้มหลายนะครับ มักส้มน้อย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง คน กงเลงกงเลง นะ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง นะครับ ซิมเบิ่งครับว่ารสชาติเป็นจั่งใด แซ่บ ปลาค้อใส่ครึ่งโลครับ เดี๋ยวน้ำปลาร้าดึกเข้าไปพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าก่อนพี่น้อง เพื่อความหอม ใส่จักนิดนึงนะ จักช้อนหนึ่งนะครับ เผ็ดก็พอดี เดี๋ยวใส่ข้าวคั่วอีกนิด นี่นะครับ น้ำปลาร้า งวดลงไปครับ คนนะครับ พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ หั่นบางๆ หั่นบางๆ แล้วก็ไปลวกน้ำร้อน ลวกให้สุกเด้อพี่น้อง คันสุกก็สิจั่งซี้ล่ะครับ เนื้อปลาจะมุ่นบ่เป็นแว่น แต่ลวกสุกส่ำใดส่ำหนึ่งหรือว่าบ่สุกหลายนะครับ บ่ให้เปื่อยก็จะแว่นสวยนะครับ ก็จะเป็นแว่นสวยๆ พี่น้อง นี่นะครับ เฮาก็ได้เมนูอาหาร พร้าปลาค้อ หรือลาบปลาค้อก็แล้วแต่สิเอิ้นแหล้วเนาะครับ รสชาติก็อยู่ที่เฮาปรุงนะครับ อยากส้มหลายก็ใส่หลายบักนาวนะครับ อยากนัวก็ใส่ผงนัวหลายๆ พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน กินข้าวซะก่อนครับ แซ่บๆ กับพร้าปลาค้อครับผม บ๊ายบาย